นี่จะได้เป็นดอกแล้ว มีใครหน่อยอยู่หัวยายแล้วยายเราขายหัวเราในตู้เย็น ของเขานี่แค่ร้านมันเป็นงูงูงู ใส่เราไปเก็บที่ กลับมาแล้ว พอแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
มาเก็บค่าแรง
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเก็บจากตลาดเข้าบ้าน ที่บ้านเขา โบที่ย้ายเราหมดเลย
พริกพริกเกาหลี
วิเชียรมาศเขาจะแอบนวดผ้าห่ม ยามว่าง เหมือนเขาคิดถึงแม่เขาอะนะ เขาจะนวดนวดบางทีนวดเป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงเลย
แล้วเอาอย่างให้ไปกินอ่ะมีอย่างแน่มีปลาปลาจากทะเลเออผู้ใดเอาให้ปลา
ก็แปลกใจเหมือนกันว่าแมวตัวนี้ทั้งที่เราให้ความอบอุ่นเขานะ แต่เหมือนนิสัยเขามั้ง
ยายยายยังไงยายคนนี้ได้
เขาชอบนวด เจออะไรนิ่มๆเป็นไม่ได้เขาจะนวดมาก
ก็เลยทำสลัดให้กินกับไข่จ้าจ้า นี้พี่สาวซอมาค่ะไปตลาด
บางทีก็ต้องยกให้เขานะ ผ้าห่มอันนี้ต้องยกให้เขาเลย เวลาเขาเจอแล้วเขาก็จะต้องนวดนวดบางทีนวดเป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้มาแอบถ่ายเขานะเขาไม่รู้หรอก ถ้าถ่ายจะจะเนี่ยเขาจะไม่ไม่ไม่นวดค่ะเขาจะหยุดทันทีเลย เขาจะมีความรู้สึกอาย ผ้าห่มเนี่ยต้องยอมให้เขาเนี่ยผืนละสามร้อยบาทนะ อบอุ่นมากค่ะผ้าห่มอันนี้นะคะมันผ้าห่มนาโนอ่ะ อุ่นมากค่ะเบาบาง แต่อุ่น เนี่ยเขาจะนวดนานมากเลยก่อนก่อนที่จะถ่ายรูปเนี่ยนะเขาก็จะจะนวดก่อนหน้านี้เป็นเกือบยี่สิบนาทีค่ะตอนนี้เขาก็นวดอยู่นะคะ เราจะไม่ให้เขารู้ตัวเมื่อเขารู้ตัวเขาจะหยุดแล้วเขาก็จะเขิน เขาจะวิ่งหนี นี่ค่ะเหมือนอยู่ในอารมณ์ที่เขาฟินฟิน วันนี้ก็ฝนตกด้วยอากาศดีมาก เนี่ยต้องยอมให้เขาอะค่ะ เขาขาดความอบอุ่นนะ แต่เราก็รักเขานะอุ้มโอบอุ้มเขานะบางทีก็จับเขามาอุ้มแล้วก็คุยกับเขา เขาคงนึกว่าเราเป็นแม่นะ เพราะเขาเกิดมาเขาไม่เคยเห็นแม่เขาเลยเนี่ย เกิดมาได้สี่วันนะคะแม่เขาเป็นมะเร็งเอาไปผ่าตัด อยู่กับหมอได้ยี่สิบวันแม่เขาก็ตาย แต่หลังจากที่เอาแม่เขาไปเนี่ยเราก็หาขวดนมนะเอานมนะชงนมมาให้เขาเลี้ยงเขานมแพะนะคะ เนี่ยเลี้ยงอย่างดี วิเชียรมาศในท้องเดียวกันเนี่ยเขามีอยู่สามตัว มีเจ้าเพชรเจ้าพลอยแล้วก็เจ้านิน เจ้านินกับเจ้าเพชรนะหายเจ้าพลอยเนี่ยตัวกลางเนี่ยเราจำได้เพราะจำหางเขาได้ สองตัวนั้นหายไป ถูกเขาขโมยไปค่ะ เนี่ยเขาจะมีความรู้สึกฟิน ฟินฟินเลยนะ เนี่ยเขาจะนวดของเขาไปเรื่อย ย้ำไปเรื่อยค่ะ เนี่ยเป็นแมวที่แปลกมากเลย มีตัวเดียวอ่ะ จะไม่รักได้ยังไงล่ะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเขาจะฟิน โอ้ย มี feeling โอ้โห นวด อื้อหือ เนี่ยดูสิ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะ อยากรู้จังเลย เขาคิดอะไรอยู่นะ เขากำลังนวดท้องแม่เขาหรือเปล่าเนี่ย แล้วสีชมพูเขาจะชอบมาก มันมีสีเทาอีกสีหนึ่งเขาไม่ชอบ เขาชอบเป็นสีโดดเด่นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ต้องดูสิเนี่ย แล้วที่นอนของพี่ก็ต้องยอมให้เขาเนี่ย อ่ะ บางทีก็ต้องยอมยอมกันหน่อยนะ เราก็อย่าไปดุเขามาก เพราะเขาก็มีหัวใจ เห็นไหม กำลังฟินเลย นวดเข้าไป เห็นไหม พอหลังจากนั้นก็จะมาดูดนิ้ว เขารู้ว่าเรานินทาเขานะ เขาจะหยุดทันที เขาหยุดฟัง เขารู้ว่าเราถ่ายรูปเขานะ เขาจะหยุดฟัง เขาจะนิ่ง เนี่ยค่ะ ก็ต้องยอมเขานะ ที่นอนของพี่นะ เนี่ย บางทีก็ต้องปูผ้าอันนี้ให้เขา บางทีก็เอาเป็นผ้าห่ม สุดแท้แต่บางวันค่ะ บางวันซักผ้า ผ้าเขามีหลายชุดค่ะ บางทีเอากระโปรงเอามาวางอย่างเงี้ย เขาก็จะมานอน เขาชอบค่ะ เนี่ยเขาชอบเป็นผ้าเป็นสีสีนะ แต่สีตุ่นๆมอมอเขาไม่ชอบ เขาจะชอบสีสดใส พี่ก็วางกางเกงของพี่อยู่ตรงนี้นะคะ ซักแล้วก็เอามาวางวางสองสามตัวอยู่นี่ ที่นอนพี่วันนี้ก็ไม่ได้เก็บหรอก อย่าไปดูมันเลยนะ บางวันก็จะเก็บตึงแล้วก็เอาผ้าปูเรียบ ก็ต้องปล่อยเขาค่ะนะ ก็รักเขาแล้วอ่ะ ต้องยอมยอมเขานะ โอเค เอาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ